สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ POP นะครับจะมีอัปเดต patch ใหม่นะครับในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้นะครับผมซึ่ง โอ้โหมีระบบน่าสนใจเพิ่มเข้ามาพอสมควรเลยนะครับแล้วก็มีการปลดล็อกเพดาน ต่างๆนานาเพียบเลยนะครับโดยระบบแรกนะครับเรามาดูกันที่ ระบบเพาะเลี้ยงผลปีศาจนะครับนี่เป็นระบบอัปเกรดความสามารถผลปีศาจนะครับโดย ผลปีศาจนะครับตั้งแต่ 5 ดาวขึ้นไปนะครับก็คือตั้งแต่สีแดงนะครับ 6 ดาวก็สีม่วงนะครับสีส้มก็เป็น7 ดาวนะครับจะสามารถ อัปเกรดความสามารถได้นะครับนี่นะฮะสังเกตตรงคำว่าเลี้ยงข้างล่างจะมี status เพิ่มระดับ P Defense C Defense M Defense ขึ้นมานะครับ ทุกผลปีศาจเลยนะครับนี่ครับเราสามารถ อัปเกรดนะครับเพิ่มค่าป้องกันดังกล่าวได้แล้วนะครับซึ่งการอัปเกรดเนี่ยจะใช้ factor ปีศาจนะครับซึ่งหาได้จากการลงคุกใต้สมุทรนะครับนี่เป็นรางวัลจาก คุกใต้สมุทรนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ factor ปีศาจเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาอัปเกรดผลปีศาจ ในระบบเพาะเลี้ยงผลไม้ได้นะครับผมนี่ เมื่ออัปเกรดแล้วนะครับระดับ การป้องกันทั้ง 3 แบบนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับหากเราอัปเกรดถึง ระดับที่กำหนดนะครับจะมีการเปิด status ตรงตื่นตัวให้ด้วยนะครับ3บรรทัดล่างสุดนะครับลองดูกันนะครับ นี่นะครับ เป็นระบบเพาะเลี้ยงผลปีศาจนะครับ ถัดมาครับ เพชรนะครับอัญมณี8ดาวนะครับ ตอนนี้เพิ่ม option ที่ 4 5 6 เข้ามาแล้วนะครับผมให้มา สุ่ม status กันนะครับซึ่งโอ้โหมีแบบที่เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มเข้ามาเยอะเหมือนกันครับผม นอกจากนี้ครับระบบ วิญญาณทะเลนะครับนี่ ก็เพิ่มวิหารที่ 26 ถึง 30 มาแล้วนะครับตัวหลักจะมี skill โจมตีทั่วไปแล้วก็ skill โทสะเพิ่มขึ้นมาอย่างละ2 skill นะครับผม วิจัยกิลนะครับมีการเพิ่ม skill ใหม่นะครับก็คือลดเจ็บโทสะนะครับพูดง่ายก็คือ การ ลด damage ของ skill ทั้งหลายแหล่นั่นเองนะครับเพิ่มเข้ามาให้อัพด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับมาดูลูกเรือใหม่กันบ้างนะครับมี3ตัวเป็น3พี่น้องเงือกนะครับตัวแรกนะครับฟูกะโบชินะครับได้จาก ของรางวัลร้านค้าปีศาจนะครับใช้ค่าเรียกพันธมิตร1,000นะครับเลเวล105ขึ้นไปนะครับ ซึ่งลูกเรือตัวนี้นะครับ เป็นลูกเรือสายเวทนะครับโจมตีปกติเนี่ยแนวตรงมีโอกาสติดยั่วยวนนะครับ1 turn แล้วก็ไม้ skill นะครับก็โจมตีแนวตรงเหมือนกันนะครับมีโอกาสติดสับสน1 turn ครับผมเดี๋ยวดูนะฮะ เป็นแนวตรงทั้ง2แบบนะครับสายเวทนะครับอันนี้นี่นะฮะสับสน ลูกเรือใหม่ตัวที่2ครับเป็นลูกเรือชื่อเสียงนะครับนี่ครับคนรองนะครับริวโบชิครับผมช่างการชื่อเสียง 2.2 ล้านนะครับ เป็นลูกเรือสายไม้ตายนะครับตัวนี้ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ฟุกาโบชิเนี่ยจะเน้นเป็นแนวตรงแต่ว่าริวโบชินะครับเป็นแนวตั้งนะครับซึ่งโจมตีปกติมีโอกาสติดเงียบขรึมด้วยนะครับ1 turn ส่วนไม้ตายเนี่ยโจมตีแนวตั้งเหมือนกันนะครับมีโอกาส ติดเป็น ไม่ใช่ติดครับลดโทสะ25 แต้มครับนี่ นะครับผม นี่นะฮะ ตัวสุดท้ายครับเป็นลูกเรือสนทนานะครับนี่สำหรับ มันโบชินะครับนี่ ซึ่งจำเป็นต้องผ่านด่านอ่าวเงือกก่อนนะครับเลเวล152นะครับผมมันก็จะมีตัวนี้มาให้สุ่มปั่นบาร์นะครับซึ่งเป็นลูกเรือสาย buff นะครับ ถ้าปกติเนี่ยฟื้นฟูโทสะทั้งทีม25แต้มส่วนไม้ตายนะครับฟื้นฟูโทสะให้เพื่อน35แต้มแล้วก็เพิ่มอัตรา critical ด้วยนะครับยกทีม นี่นะครับผม เป็นลูกเรือใหม่ทั้ง3ตัวนะครับของ patch นี้นะครับผม นอกจากนี้ครับผลปีศาจของโดฟามิงโกนะครับยังมีการเปลี่ยนแปลงค่า status ด้วยนะครับอันนี้เป็น status เก่านะครับจะเพิ่ม การโจมตีทั้ง3รูปแบบแล้วก็เลือดนะครับ แต่ว่าของใหม่นะครับนี่ครับจัดเต็มไปเลยครับด้วยการเพิ่ม C Attack นะครับทั้งแบบ จำนวนเต็มแบบเปอร์เซ็นต์แบบทั้งระดับมี HP แล้วก็มีเลี่ยงเสียหายโทสะด้วยนะครับถือว่า โหดสุดๆนะครับน่าใช้งานมากนะครับโดฟามิงโกก็ลองดูกันนะครับวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ครับ patch ใหม่ POP นะครับ www.pop.in.th นะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม